หัวหน้าพระวิทยากรโร่แจงพระเคร้อยล้านโผล่ค่ายธรรมะรับพลาดไม่ตรวจประวัติ จากกรณีที่เพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนสุรินทร์เพื่อประชาธิปไตยสุรินทร์ Youth for Democracy ได้โพสต์ภาพและข้อความโดยอ้างว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นำเคร้อยล้านเป็นวิทยากรอบรมคุณธรรมให้นักเรียนทั้งที่เคร้อยล้านมีอาการทางจิตมีประวัติเป็นภัยต่อสังคม ซึ่งโรงเรียนดังกล่าวได้จัดโครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนผ่านกิจกรรมค่ายพุทธบุตรมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสี่จำนวนกว่าเก้าร้อยคนมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ ขณะที่นักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นมาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันอาทิแค่ก้มหน้าก็โดนด่าค่ะ บางคนก็โดนเรียกไปนั่งข้างหน้าแล้วก็บังคับให้นั่งให้ตรงแถวนั่งตรงแค่ไหนก็บอกว่าไม่ตรงปวดฉี่ก็ไม่ให้ไปค่ะถ้าออกไปเขาก็จะไปตามถึงห้องน้ำเลยค่ะ แค่ก้มหน้าก็โดนเรียกไปนั่งข้างหน้าแล้วก็โดนเลเซอร์ชี้เข้ามาที่ตาบังคับไม่ให้ไปเข้าห้องน้ำอีกปลอ ยกปอล่อยช้าให้นั่งจนปวดหลังปวดขาหมดเป็นต้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสิบหก เพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนสุรินทร์เพื่อประชาธิปไตยสุรินทร์ Youth for Democracy ได้เผยแพร่หนังสือของพระมหาประทีปฐานยุตโตหัวหน้าพระวิทยากร ที่ทำถึงผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อชี้แจงประเด็นที่เป็นปัญหาของพระวิทยากรชื่อพระคเนศสุจินโน หรือพระเคร้อยล้านลงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสาระสำคัญระบุว่า โรงเรียนได้นิมนต์พระวิทยากรห้ารูปมาให้การอบรมธรรมนักเรียนโดยมีอาตมาเป็นหัวหน้าพระวิทยากร โดยที่พระคเนศไม่ได้อยู่ในทีมพระวิทยากรห้ารูปนั้นพระที่อยู่ในวัดเดียวกับพระคเนศ เห็นว่าพระคเนศสว่างจึงนิมนต์มาร่วมเป็นพระวิทยากรด้วยโดยส่วนตัวทีมพระวิทยากรทั้งห้ารูปนั้น ไม่ได้สนิทและไม่เคยทำงานร่วมกันกับพระคเนศมาก่อน อีกทั้งไม่ทราบด้วยว่ามีประวัติไม่ดีเกี่ยวข้องกับการเมืองและเคยสร้างปัญหาให้กับสังคมมาก่อน เพิ่งได้มาทราบความจริงเมื่อกลายเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นไปแล้วและขอชี้แจงว่าครูผู้รับผิดชอบโครงการนี้ไม่ได้นิมนต์พระคเนศมาให้การอบรมพระธรรมนักเรียนและอาตมานโยนามหัวหน้าพระวิทยากรก็ไม่ได้ตรวจสอบประวัติพระคเนศที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมให้ดีด้วย ดังนั้นจึงขอเจริญพรขออภัยกับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น จากพฤติกรรมและประวัติที่ไม่พึงประสงค์ของพระคเนศดังกล่าว ที่ส่งผลกระทบให้โรงเรียนเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงและทำให้ครูอาจารย์รวมถึงนักเรียนไม่มีความสุขกับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้